สวัสดีค่ะชาวลัคนามีนราศีมีนทุกท่านค่ะคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 16-31 กรกฎาคมซึ่งการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะแล้วผลของไพ่ก็อาจจะมีการเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยค่ะวิธีการดูให้เกิดประโยชน์คือการที่ให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เหมาะกับคุณค่ะนำเอาไปปรับใช้อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นใครต้องการที่จะดูดวงกับส้มหรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ทางไลน์แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ฝาก ติดตามนะคะ TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะในทุกสัปดาห์แล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยนะคะในช่วงนี้ฝากกด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องนี้เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะ เริ่มจากคนมีคู่นะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนเป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า6เดือนขึ้นไปค่ะถือว่ามีคู่กรณีมาดูรวมกันตรงนี้นะคะ ใบแรกคือไพ่ The Lovers หัวกลับ เถียงกันเล็กน้อยแหละ <laughs> นะคะนะเล็กน้อยมีความไม่เข้าใจกันในบางเรื่องโดยเฉพาะส้มมีความรู้สึกว่า บ้านของชาวมีนนะคะหรือ อาจจะเป็นบ้านของแฟนชาวมีนอาจจะมีในเรื่องของการจัดงานอะไรบางอย่างหรือกำลังเตรียมวางแผนล่วงหน้านะคะในการจัดงานอะไรบางอย่างอาจจะเป็นงานรื่นเริงงานมั่นงานแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นหรือเป็นงานรื่นเริงอื่นๆก็ได้นะคะแล้วมันก็ต้องมีการเนาะคุยกันเถียงกันนะคะหรือว่า เขาเรียกว่าแลกทัศนคติกัน เพื่อที่จะทำให้งานมันไปได้นะคะอาจจะมีเล็กน้อย นะคะอาจจะมีเล็กน้อยนะก็ต้องบอกว่าต้องแสดงความยินดีกับหลายๆคู่ด้วยนะคะที่อาจจะมีการวางแผนหรือวางแผนแต่งงานกันนะ นะคะโอ้ยมันไม่มีหรอกชีวิตคู่ไหนที่จะราบรื่นหรือราบเรียบนะคะไม่มีนะคะมันก็จะต้องมีอะไรเข้ามาบ้างนะคะแล้วก็ส้มว่าคุณยังรักกันดีอยู่ในช่วงกลางปักก็ดีมากๆไพ่หนึ่งถ้วยอาจจะมีการให้ของขวัญพากัน เหมือนพากันทำกิจกรรม พากันทำกิจกรรมในบ้านทานอาหารกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำอาหารกินอะไรประมาณนี้นะคะหรือเป็นของขวัญให้กันเลยก็ได้นะไม่มีความชุ่มชื่นฉ่ำใจแหละนะคะแล้วก็ ส้มเข้าใจนะว่างานนี้มันมีคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากอยู่ มีความติดๆอยู่ในนี้คุณเองอาจจะเหมือนการรักอิสระหรือมันมีโหมดของการรักอิสระหรือติดๆกันทั้งคู่ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าไม่เหมือนกันคงไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้แน่นอนนะต้องมีความเหมือนกันในเรื่องนี้แน่ๆเลยนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ The Fool หัวกลับขึ้นมานะคะ ชาวกุมมิถุนตุลนะอันนี้นะคะในยิ่งในช่วงปลายปักอะนะคะ ตัวคุณทั้งสองจะรักกันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอย่างที่บอกความเสน่หาความคลั่งไคล้ส้มเรียกให้เป็นความเสน่หานะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักมันก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้ความเสน่หาแต่อันนี้คือความเสน่หาเพราะว่าคุณมีเหมือนมีความใคร่ต่อกันอะค่อนข้างเยอะมาก passion ในเรื่องความรักเยอะมากนะคะอันนี้นะคะคิงถือเหรียญหัวกลับเนี่ยนะคะมันเป็นอาการของคนที่แบบโอ้รักมากเราขาดแฟนไม่ได้เลยนะคะช่วงนี้เราต้องการแฟนมากๆเลย นะมันอาจจะแบบอีโรติกนิดนึงนะอันนี้นะคะส้มต้องบอกเลยนะคะเหมือนเราแบบเราอยากให้เขาเราอยากทำอะไรให้เขาทุกอย่างเลยนะคะมันเหมือนกับ พอได้ถกเถียงกันลงตัวในช่วงต้นปักนะคะหลังจากนั้นมาคุณทั้งสองก็คือเหมือนกับแบบรับกันได้ให้อภัยกันและตรงเนี้ยมันยิ่งทำให้ passion ในความรักอะนะคะหรือว่าความหลงไหลคลั่งไคล้กันมันมีมากขึ้นนะคะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนมันจะเป็นอีกแบบนึงนะ มันจะเป็นแบบที่คุณยังหลงไหลคลั่งไคล้กันแต่ว่า เขาจะไม่สามารถรับผิดชอบคุณได้เลยก็ยังไม่ได้คิดที่จะรับผิดชอบคุณจริงจังอยู่ดี ไม่คิดจะรับผิดชอบจริงจังอยู่ดีเพราะว่าตัวเขาเอง นะอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว นะคะหรือต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่เขาควรรับผิดชอบมากกว่าเราเขายังไม่ได้คิดจริงจังกับเราถึงขั้นนั้นแต่ก็มีนะมีมาให้ของมีมาทำกิจกรรมกับเรานะคะหรือพาไปทานข้าวหรืออะไรหรือทำกิจกรรมร่วมกันหรือมาอยู่ด้วยกันบ้างแต่มันไม่ตลอด มันไม่ใช่การที่จะจริงจังจนถึงขนาดที่จะแบบวาดฝันว่าจะอยู่ด้วยกันแบบนั้นอ่ะมันยังไม่ใช่สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจน นะคะโอเคมาดูกันสำหรับชาวมีนผู้ที่มีอิทธิพลของคุณเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ขึ้นไพ่ใบแรกคือ Two of Wands นะคะเนี่ยชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ Four of Wands ด้วยนะคะเนี่ยเขาอยากแต่งงานกับคุณนะเขากังวลมากเขารักคุณมากเลยชาวมีนเขารักคุณมากๆนะคะเขาอยากแต่งงานกับคุณน่ะมันมีความคิดเห็นบางเรื่องแหละที่ไม่ตรงกันอยู่แต่เขากังวลว่าความคิดเห็นนั้นมันจะทำให้เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรือเปล่าเขากังวลมากๆนะคะเพราะเขารักคุณมากเขากังวลเพราะเขารักคุณกลัวว่าแบบ ความสัมพันธ์เราคุณจะคิดยังไงเวลาเถียงกันบ้างอะไรกันบ้างคุณจะเข้าใจไหมแบบเนี้ยเขาวาดฝันนะแล้วเขาอาจจะกำลังเนี่ยวางแผนแต่งงานกับคุณอะไรอย่างนี้นะวางแผนที่จะมั่นคงกับคุณน่ะนะคะมันดีมากๆเลยนะเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวจริงของคุณนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นตัวจริงของคุณส้มบอกเลยว่า ตัวเขาเองมีแนวโน้มมากๆที่จะมีครอบครัวอยู่แล้วและเขาไม่มีอนาคตที่จริงจังไว้ให้สำหรับชาวมีนแน่นอนโดยเฉพาะในปักนี้นะคะ Star Seed นะคะเนี่ยขึ้นเหมือนกันเลย ไพ่ใบเดิมนะคะคนละสำรับเนาะแต่เป็นไพ่ใบเดียวกัน นะชาวธาตุลมนะคะคือชาวกุมมิถุนตุล นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแฟนเลยนะคะของชาวมีนนะเป็นตัวจริงบอกเลยว่าเขารักมากช่วงนี้ไม่ค่อยติดหรอกถึงแม้ว่าคนนี้จะเป็นคนติดนะแต่ว่าช่วงนี้คือแบบอุ๊ยหลงไหลอ่ะ คลั่งไคล้พูดได้ง่ายโงหัวไม่ขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจน เขายังไม่พร้อมที่จะจริงจัง อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นคนโสดและชอบไปเรื่อยๆคบไปเรื่อยๆก็ได้ยังไม่อยากผูกมัดกับใครหรือ เขาเป็นคนที่มีคนของเขาอยู่แล้วเขาก็เลยไม่คิดที่จะจริงจังกับคุณในตอนนี้นะคะโอเคนะ โอเคจริงๆมันก็สรุปก็ประมาณนี้แหละเอาจริงๆ <laughs> สรุปก็ประมาณนี้เลยถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุไม่ขึ้นราศีคนของคุณ นะคะมาดูรวมกันตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะเป็นคนที่ชาวมีนคิดถึงมากที่สุดมีอิทธิพลต่อใจของชาวมีนมากที่สุดเขาคิดยังไงกับชาวมีน นะคะส้มต้องบอกเลยว่า ในช่วงเนี้ยนะคะมันสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันนะอาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของบรรดาญาติๆที่เป็นผู้หญิงนะคะของคนรักของชาวมีนที่เขาอาจจะไม่ค่อยชอบชาวมีนบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่เขาค่อนข้างกังวลมากกว่า ไม่ใช่ไม่ชอบถึงขนาดนั้นแต่เขากังวลว่า ลูกเขากับคุณอาจจะ คุณจะรักลูกเขาจริงไหมจะทำให้ลูกเขาเสียใจหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะกังวล แล้วก็ตัวคนรักของชาวมีน ที่แบบรักกันถูกต้องเนอะเป็นคนรักกันจริงๆอ่ะ เขาก็กังวลเพราะว่าช่วงนี้เขารักชาวมีนมากกลับมารักชาวมีนมากๆแล้วก็แบบวาดฝันวางแผนนะคะหรืออาจจะมีการตกแต่งแต่งงานกันเขารัก ชาวมีนมากๆเลยช่วงนี้กังวลว่าความสัมพันธ์เราจะไปกันได้นานไหมอะไรประมาณนั้นด้วยความที่ช่วงนี้ก็หลงมากๆนะคะ แล้วก็อีกกรณีนึงความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือมีเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนต้องบอกเลยว่านะคะ บางทีมันเป็นภาพลักษณ์ที่แลดูเหมือนเขารักคุณแต่ว่า มันมีเรื่องของการที่เขาแอบกังวลว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของภาพลักษณ์ตรงนี้มันจะแย่ไหมเพราะตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่พอยังไม่รู้จักพอในความสัมพันธ์ด้วยเขารู้ตัวดีนะคะแต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขาก็รัก แล้วเขา รักคนอื่นด้วยไหมก็รักเพราะเขายังไม่รู้จักพอไม่รู้จักที่จะ เก็บอารมณ์ ตัณหา <laughs> ในเรื่องของ กามารมณ์ไว้เขาไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้ประมาณนั้นเลยไม่สามารถยับยั้งได้นะคะ เขาก็เลยกังวล นะคะอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีอนาคตให้กับเราอ่ะเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วก็เขาไม่รับปากหรือรับปากแล้วเขาอาจจะทำไม่ได้นะคะไม่พร้อมที่จะจริงจังหรือรับผิดชอบชาวมีนณขณะนี้นะคะ มาดูคนโสดนะ คะโสดสนิทนะโสดมีคนเก่าโสดมีคนคุยไม่ถึง6เดือนมาดูรวมกันตรงนี้นะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้างนะ คนโสดเนี่ยต้องบอกว่า บางคนอาจจะเพิ่งเจอในเรื่องราวของการเลิกรากันมาแบบ เพิ่งเจอเลยนะคะเรื่องราวของการเลิกราเพิ่งเจอมาหมาดๆเลยนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราแบบ เราอยากมีแฟนนะเราอยากมีครอบครัวนะนะคะแต่ว่าแล้วช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาด้วยนะเนี่ยมีชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกเหมือนกันมีเข้ามาจีบ นะคะหรือเราอาจจะไปจีบคนอื่นเขาก็ได้ นะคะเพราะว่าเป็นชาวธาตุน้ำเนาะมีคนมาจีบแน่นอนเลยเนี่ยมีคนอยากได้คุณอะ แต่ตัวคุณเองกังวลมากนะ ตัวคุณเองแบบโอเคคุยก็ได้ชาวมีนเป็นคนที่แบบว่า ไม่ปฏิเสธไม่ปฏิเสธ สัมพันธไมตรีอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะ เข้ามาคุยก็คุยแต่ลึกๆอะเรามีความรู้สึกว่าเราไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า นะคะรู้สึกแบบนั้นในบางคนนะคะ ต้องระวังที่จะมีคนเข้ามาเพียงเพื่อมาจีบเพื่อที่จะต้องการความสัมพันธ์แบบ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นทางกายมากกว่าคือเขาหวังในเรื่องของเซ็กกับเรามากกว่าอันนี้ต้องระวังด้วยเนาะ นะคะ เพราะว่า มีคนที่เข้ามาใหม่ๆที่เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วคือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูระวังนะคนมีครอบครัวอาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้ ดูดีๆมีการปะปนเข้ามานะคะคนดีๆก็มีคนที่มีคู่ก็มีนะคะตัวคุณเองอาจจะแบบคุยไปเรื่อยๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆประมาณนี้เลยหรืออาจจะมีความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะสำหรับชาวมีนบางคนที่ ไม่ได้หมายอะไรเราไม่ได้หมายว่าเราลงตัวลงใจแล้วเราจะต้องยึดติดถ้าเขามีแฟนแล้วแล้วเราจะออกมาไม่ได้ไม่ใช่เราก็คิดว่าถ้าเกิดว่า เขามีแฟนแล้วแล้วเรารู้ก็คือ bye bye กันไปเราก็ไม่หมายในเรื่องนั้นคือเจ้ากัน นะคะชาวมีนบางคนคิดแบบนั้นนะคะแต่ชาวมีนบางคนก็แบบคุยกันไปก่อนแล้วกัน ถ้าคุณแบบค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสในเรื่องความสัมพันธ์คุณก็จะแค่คุยแหละนะคะคุณก็จะแค่คุยแต่มีคนเข้ามาจีบเยอะต้องบอกแบบนี้เลย มีคนเข้ามาจีบเยอะอะนะชาวธาตุลมก็เข้ามากุมมิถุนตุล นะคะแต่ถ้าชาวธาตุไฟเข้ามาบอกเลย ระวังมีแฟนอยู่แล้วนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่กำลังพูดคุยอยู่กับชาวธาตุไฟ นะคะ บางทีเขาเหมือนดีกับเรามากๆอาจจะวางแผนในเรื่องของการแบบแต่งงานกันแล้วแต่ดูดีๆนะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าทำไมรีบจังคุยยังไม่ถึง6เดือนเลยวางแผนแต่งงานแล้วคืออะไร <laughs> คืออะไรนะคะดูดีๆนะ นะคะโดยเฉพาะชาวธาตุไฟมีคนเก่ากลับเข้ามาไหม ถ้ากลับเข้ามาก็หวังในเรื่องเซ็กอย่างเดียวเลยไม่ได้หวังที่จะรับผิดชอบหรือว่ากลับมาคบกันนะคะโดยเฉพาะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็ชาวธาตุลม นะคะชาวธาตุลมนะกุมมิถุนตุลนะคะอาจจะมีการมาง้อก็ได้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเคประมาณนี้ วิธีการนะคะวิธีการวางตัวที่ดีได้ไพ่เดทนะคะอ่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะสำหรับคนมีคู่ส้มต้องบอกว่าคุณอาจจะได้เจอ คนที่เป็นคู่กับคุณละเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเนื้อคู่อ่ะมันมีเป็นไปได้ทั้งหลายประเภทนะคะเนื้อคู่ที่เป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขคู่เวรคู่กรรมนะคะหรือว่าเป็นคู่ที่ เป็นคู่บุญอ่ะก็มีหลายแบบนะคะและ <laughs> ที่ชาวมีนเจออยู่ในขณะนี้นะคะอาจจะเป็นคู่ที่ต้องบอกว่าเป็นคู่เหมือนคู่เวรคู่กรรมคือมีเป็นทั้งทุกข์ทั้งสุขเป็นทั้งมีอุปสรรคเข้ามาด้วยและในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีอุปสรรคเข้ามามากการสู้ไปด้วยกันและจับมือไปด้วยกัน ที่แน่นแฟ้นเท่านั้นถึงจะรอด นะคะถ้าคุณต้องการไปด้วยกันนะ ผ่านความมืดแล้วไปสู่แสงสว่างด้วยกันนะคะคุณต้องผ่านอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรักให้ได้เพราะว่าส้มเห็นอยู่แล้วว่า มันมีการถกเถียงกัน แต่ถกเถียงกันเพื่อที่จะ เป็นในเรื่องของงานที่มันดีๆอ่ะซึ่งไม่ควรเถียงกันปะ คุณกำลังจะวางแผนงานดีๆสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นหรือบางทีอาจจะเป็นการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันอะไรก็ได้แต่ความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ถ้าคุณจับมือกันให้แน่นปรับตัวไม่ทะเลาะกันมันยังไปกันต่อได้แน่นอนคือสู้อย่างเดียวพูดง่ายๆนะคะสู้อย่างเดียวสู้ไม่ใช่สู้กันเอง แต่จับมือสู้กับอุปสรรค คืออารมณ์ที่ไม่อยากจะยอมกันสู้กับอารมณ์พวกเนี้ยสู้กับอารมณ์ตัวเองสู้กับอารมณ์ที่มันไม่ดี นะคะจับมือกันไปให้แน่นแล้วจะรอดนะคะแล้วก็ สำหรับ คนที่เป็นโสดนะคะ เอาจริงๆคุณต้องดูดีๆแหละ <laughs> เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยในบางคนคุณก็ไม่อาจที่จะจบความสัมพันธ์กับเขาได้ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าเขามีใครอยู่แล้วหรือว่าเป็นคนไม่ดีก็ตามลักษณะเหมือนเจอคู่เวรคู่กรรมเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ <laughs> ดูดีๆนะคะ <laughs> พูดลำบาก ถ้าเกิดขึ้นไพ่เดทเราเจอลำบากพูดลำบากมากจริงๆไพ่อยากให้จบด้วยซ้ำแต่ว่านั่นแหละค่ะ นะคะคือถ้าเข้ามาแบบมันเป็นพลังงานแรงๆแบบเนี้ย นะเป็นพลังงานแรงๆเป็นคู่เวรคู่กรรมแบบนี้บางทีมันก็จะต้องแบบ เจอเพื่อพบเพื่อทดสอบว่าเราจะไปต่อกันไหม นะคะเราจะไปทุกข์ต่อไหมหรือเราจะดึงตัวเองออกมาอันเนี้ยคุณต้องเลือกเอาเอง นะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่ามีทั้งทุกข์ทั้งสุขแน่นอนคุณจะได้รับรู้รสชาติแน่นอน นะคะสำหรับคนโสดที่มีคนเข้ามาในช่วงนี้แล้วไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็ตาม นะคะถ้าคุณเลือกใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ อาจจะได้เจอคนที่ พูดได้ง่ายสุขเศร้าเคล้าน้ำตามีหมดเลยนะคะเป็นอารมณ์นั้นนะ มันไม่ได้ happy ending อย่างเดียวอะมันมีเรื่องราวที่จะมาทดสอบและทำให้เราต้องเรียนรู้และเติบโตแน่นอนนะคะ มาดูไพ่ Oracle นะแนะนำอะไรนะคะกับ ชาวมีนบ้างนะคะ Angel of Wisdom คุณน่ะมีเซนส์ที่แรงมากเลยนะ จริงๆไพ่บอกอยากให้ทิ้งสิ่งเก่าๆที่ไม่ดีไปนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆนะคะ บางทีกลับเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิม นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกให้ปล่อยวางไป ปล่อยรวมถึงคนที่สู้กันมาและอยากมีกันต่อ ต้องปล่อยพลังงานที่ไม่ดีเนี่ย พลังงานการเครียด การไม่ปรับตัวเข้าหากันอย่างที่ส้มบอกว่าให้สู้กับอารมณ์ที่ไม่ดี เรียนรู้กันไป เรียนรู้กันเป็นหนังสือที่อ่านไม่มีวันจบ ตัวชาวมีนรู้ดีอยู่ว่าจะต้องทำยังไง ชาวมีนรู้ดีว่าจะต้องทำยังไง ถึงจะได้รู้ความจริง ต้องเงียบใช่ไหม ต้องสืบเสาะนะคะ หาความจริงอย่างเงียบๆใช่ไหม ถึงจะรู้ความจริงเมื่อคุณพร้อม หรือคุณอาจจะต้องปรับตัว คุณรู้ด้วยว่าคุณต้องปรับตัวยังไงกับคู่รักถึงจะทำให้ดีขึ้น คุณรู้ทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำไหม คุณฉลาด ชาวมีนคุณฉลาด ตัวพ่อตัวแม่เลยส้มบอกเลย Light of Hope นะ ขอให้คุณมีความหวังที่ดีๆในเรื่องความรัก ไว้ ศรัทธากับมัน ถ้าคุณศรัทธาในความรักคุณจะทำตัวดีๆอ่ะ ส้มบอกเลย พลังงานบวกมันจะเข้ามา พลังงานแห่งความเมตตามันจะเข้ามา จนอีกฝั่งหนึ่งรับรู้ได้ คุณจะประคับประคองความรักแน่นอน นะคะ แล้วความรักของคุณกับแฟนนะมันมีวันที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าคุณจะยังจับมือกันไปอยู่นะคะ ในส่วนของคนโสด คนดีๆมากกว่านี้มันยังมี ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนไม่ดีนะคะ ขอให้คุณมีความหวังที่ดีๆนะคะ กับตัวคุณเองไว้นะคะ มีความหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอนะคะ แสงสว่างแห่งความหวังเนี่ยจะพาคุณนะคะ ให้ได้ไปเจอกับคนรักที่ดีกับคุณจริงๆ ที่ไม่เอาเปรียบคุณ ที่ทำให้คุณไม่ทุกข์นะคะ ขอบคุณมากๆนะ ชาวมีน ขอให้ชาวมีนทุกคนมีความสุขนะคะ โชคดีในความรักทุกคนนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ